สวัสดีค่ะวันดีค่ะโอ้ยออเปล่านะคะเราออกเปล่าค่ะจะทำอะไรเล่นไงขาเข้าใจวะฉันไม่เห็นนะนอนนอนนะนอนนะคะเริ่มนอนอะถึงออกมานี่ไงมาับงานแฟนวิ่งทั้งเรื่องของเราวันนี้ตื่นเต้นะทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจ ทั้งตอนนี้มีความกังวลนิดๆครับมือเย็นมือเย็นไปหมดเลยอ่ะคือพอ,รอเรามจับมือกันดูทีมือเย็น <laughs> เย็นป <laughs> มือพี่หลิงเย็นกว่าออมีกค่ะตอนเนี้ยเย็นจริงคอนเฟิร์มตื่นเต้นน่ะเพอเหมือนแบบเราเราว่าเราก็ซ้อมเยอะแล้วแต่พอไปอยู่ตรงนั้นจริงๆมันก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีค่ะเตรียมโชว์อะไรไว้บ้างให้กับแฟน กี่คนนะสปอยหรอ,อ,หรอนิดนึงสอ,นสองพันสาม,สามร้อยคน,ส,นสองเอสองพันสามร้อยคนถูกสปอยหรอมีร้องเพลงมีเพลงคู่แล้วก็มีเพลงเดี่ยวด้วยทั้งหมดทั้งหมดของของเราที่ต้องร้องนะ่าจะมีประมาณสี่ไหมสี่เพลงค่ะแล้วก็มีเกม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  เกมที <formation> ่ได้เ <m> ล่น <ii> ก <ümüz man> <ke mp> ับแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบสูมผู้โชคดีมาเพื่อแบบมาเล่นเกมแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยหลิงไม่รู้นะว่าหลิงต้องเล่นเกมอะไรใช่เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เล่นสดเลยกติกาก็คือรู้พร้อมคนอื่นเลยอะไรเงี้ค่ะี่เริ่มกลัวแล้วว่าตัวเองจะโดนแกล้งหรือเปล่าก็คือเซอร์ไพรส์พร้อมกันบนเวทีพร้อมกันเลยรู้พร้อมกันบนเวทีไปเลยค่ะเพลงไหนสปอยเพลงไหไครับเพลงมันคือประมาณไหนเพลงเดี๋ยวเพลงก็จะเพลงแรกก็จะเป็นเพลงคู่นะคะที่อารมณ์แบบน่ารักน่ารัก ร้องติดกันบนเวทีนิดหน่อยค่ะแล้วก็จะมีแบบซึมๆหน่อยๆบ้างตามสไตล์พี่หมอพรดาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพลงที่สองของหลิงนะคะก็จะเป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยออกไปค่ะสุดท้ายฉันก็เจ็บร้องด้วยลิงหลิงของค่ะก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบวันนี้ารดามาร้องเพลงไม่ใช่หค่ะเพลงคู่ที่เห็นว่า ได้ฟังครั้งแรกบนเวทีด้วยงานในงานนี้โดยเฉพาะใช่ไหมคะใช่ค่ะอันนี้ต้องแบบเก็บเป็นซีคร e ตก่อนใช่แต่ว่าจะได้เห็นใช่ไหมถูกต้องตั้งใจจะมอบความสุขให้กับแฟนๆขนาดไหนเพราะว่านี่เป็นแฟนมีติ้งครั้งแรกของเราแล้วก็แบบแฟนๆแบบเยอะมาเยอะมากบอกเลยว่าตั้งใจมากพวกเราซ้อมกันถึงแบบห้าทุ่มอะไรอย่างงี้บ้างเมื่อวานอ่ะก็คือคือเหมือนมันเป็นงาน ใหญ่มากๆครั้งแรกของพวกเราด้วยค่ะเราก็เลยคิดว่าคือเราก็เลยคิดว่าจะตั้งใจกับมันมากๆก็คือเชื่อป่ะเมื่อกี้ร้องเพลงไม่หยุดเลยเมื่อกี้ยังกลัวว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยจะร้องเพลงก็ได้นะได้นะได้นะฟั่งได้นะ อะไรนะตอนสัมภาษณ์จะร้องเพลงใช่หมายถึงว่าคือร้องเพลงมาตลอดตั้งแต่ตอนตอนเช้าแล้วแล้วนอนก็อยู่ก็เลยตอนตื่นก็คือฟังฟังฟังวนไปเพราะแบบลิงจะสับสนเพลงนิดนึงด้วยที่ว่าความไม่แข็งแรงของลิภาษาของลิงคือเขากลัวว่าเขาจะหลุดร้องเพลงตอนสัมภาษณ์แต่ลองต้องอะไรนะคะไม่ได้แล้วค่ะได้คนในใจให้ก้ไคนในใจอ่าไดหน่อยไดย ไม่ใช่แต่เพลงมันจะมีเพลงหนึ่งที่แบบซีเรตมากๆใช่ซีเรตจริงอจริงพี่หลิงมีความเตรียมตัวนานไหมคะเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของภาษาด้วยอะไรเงี้ยจริงๆก็มีซ้อมซ้อมซ้อมกันแต่ว่าด้วยที่ว่าเออฉันเป็น ver อินโรเวิร์ดอะแล้ววันเนี้ยฉันต้องเจอ2,000กว่าคนฉันยังไม่รู้ว่าคือแค่เจอเก้าอี้หนูก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะถ้ามี คนนั่งเต็มเก้าอี้หนูจะตื่นเต้นขนาดไหนหนูก็ไม่กล้าคิดเหมือนกันแต<ป>่พี่ลิลี่คิดดูพี่ลิลี่เป็นขนาดออมเป็น extrovert อะอ <c oughs> อมเห็นเก้าอี้ออมยังแบบ <c oughs> มือเย็นเลยอะคือคือไม่รู้ว่าเป็นใหญ่มากจริงๆเนาะเป็นครั้งแรกเลยอะใช่ก็พยายามให้มันแบบเข้าไปเป็นร่างกายของเราจะทำได้หรือเปล่าอะทำได้แบบหละให้กำลังใจกันยังไงบ้างเพราะว่ามันต้องแบบว่าไปด้วยกันเนาะใช่ จริงๆก็ไม่ค่อยพูดเลยกันเท่าไหร่นะก็แค่แบบเออแบบหนาวตื่นเต้นแล้วก็อยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นั้นซ้อมซ้อมเยอะๆสมมุติแบบเพลงในที่เพลงไหนที่น้องรู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือว่าหนูรู้สึกไม่มั่นใจเราก็พร้อมจะไปด้วยกันซ้อมคร่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ energy เป็นไงคะสิงเรายืดเสดเราต้องแบบดึง energy มาอยู่กันเย็นยาวเลยนะวันเนี้ย energy หรอตอนนี้ต้องปุ๊ดปูดแล้ว น้องออมขอเอนเตอร์ในเอนเตอร์เตอร์บูมบูมได้นะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเดี๋ยวก่อนขึ้นเวทีเอาแต่บูมบูมให้พี่หนิงเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจะได้มีพลังเดี๋ยวต้องขโมยพลังงานของแบบขโมยเอนเตอร์เตของเธอด้วยวันนี้อรู้สึกยังไงบ้างที่เป็นแฟนมิทติ้งครั้งแรกทั้งที่ใจซ่อนใจผลงานของเรายังไม่ออกอากาศเลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เกินค่าสำหรับ ทั้งหลีกทั้งออมเพราะว่าไม่คิดว่าเราจะมีแฟนมิตรครั้งแรกตั้งแต่ซีรียังไม่ออนยังว่าซีรียังไม่ออนนะคะยังไม่ออนนะคะจะออนแอร์วันจันทร์ค่ะใช่คือออนแอร์พรุ่งนี้ถูกไหมคะวันจันทร์ที่24สี่ทุ่มทางช่อง3กด33นะคะใช่ค่ะแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง3 Plu s แล้วก็ Netflix ช่วยค่ะ ตอนแรกมันจะยังไงบ้างคะอารมณ์มันจะเป็นประมาณไหนยังไงใจสั้นรรกอิพีแรกมันเหมือนเป็นการปูปูมาว่าความรักของพี่หมอกับน้องเอรนะ์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก,แวก็แล้วก็ทําไมต้องเลิกกันอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็น เรื่องของอีทิ้งฟิลมันจะยังไงมันจะมีหวานเลยมันจะขมเลยหรือมันจะแบบมันขมก่อนแล้วมันคพ่อย้อนกลับไปหวานอดิฟนะฟิลฟิลก็จะเป็นฟิลแบบทุกครั้งที่ครั้งแรกจะอยู่ในอีทีแรกหมดเลยการเจอกันครั้งแรกที่มาแรกจูบแรกบนเตียงครั้งแรกก็จะได้เก็นแล้วก็เลยค่ะก็คือก็คือทูกบดอะค่ะเพราะฉะนั้นตอนแรกข้ามผ้าเลยนะคะ แต่แต่แต่ซีรนี้ยังไม่ออนแต่ซีนที่แบบโอ้โหคือทากันทั้งทำลายเอาอกเลยอันนั้นยังเบาๆอันนั้นคืออะไรที่แบบที่แบบซีสนที่ฉันไม่รู้ว่ามันมีหลายซีนมากใช่มีหลายซีนมากที่แบบแฟนคลับเอามารีรันอะไรอย่างเงี้ยของเรามีหลายเลเวลอืมค่อยๆค่อยๆดูครับแล้วได้ไปอ่าน พวกเราเป็นตำรวจออนไลน์ค่ะก็คือเราทัวร์เราคอยลงทวิตตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แอบอ่านอยู่ที่สามที่สี่อย่างเงี้ยไม่นอนกันหรอกค่ะนั่งอ่านเฉยยุเออดีไหมดีดีเหมือนอ่านเนาะดี่ะยังไม่เชื่อยังไม่เชื่ออีกเหรอ ไม่เชิร์เราก็ไม่เคยเชิรอยู่แล้วแล้วต้องขอบคุณพี่วีขับตูมีสไตลิสที่แบบเลือกชุดที่เหมาะกับเราทําให้เรามั่นใจอะไรอย่างเงี้ยแ,แ,แต่คน,ยนอย้เขาฟินมากเมื่อวานได้กับลังหรือ่าไม่ไม่มีเวลาแล้วค่ะช่วงนี้ <laughs> แต่ว่าเรื่องการฟินหุ่นก็ยังไม่เชิร์ยังไม่เชิร์กจบจบงานนี้ก็อาจจะหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยแต่พชัชโชือเชิรแล้วนะพัชโชือเชิรที่สุดตื่นเต้นนิดหน่อย อเพลงจะต้องเชิญละมั้งเพราะว่าขึ้นเพลงอันดับหนึ่งเลยหรอตอนนี้หรออ๋อเพลงเพลงไหนคะเพลงหนูเหรอคะติดท็อปอะไรด้วยติดชาร์ตระดับอะไรระดับโลกอะหนูร้องเพลงครั้งแรกติดไอทูนอันดับหนึ่งไทยแลนด์ภูมิใจอันดับกี่ของโลกอันดับ170่ง้อยเฟมัสมากค่ะคุณลิลลี่ควงต้องให้รางวัลหรือเปล่าต้องให้รางวัลหรือเปล่า เอาเงินไป20และกันนะเราไม่เ้าหมีตังค์เท่าไรหรอกโอเคขอบคุณครับ <_ d ata> ก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะ <_ d ata> ที่คอยให้สนับสนุนครั้งแรกที่ที่หลีงออกมาร้องเพลงจริงๆหลิไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะนะคะแต่ว่าก,ก็ก็พยายามถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาให้ดีที่สุดค่ะหวังว่าแฟนๆจะชอบ <_ d ata> ใครบอกว่าเธอร้องเพลงเน้นเธอร้องเพลงดีจะตาย ฉันเป็นคนที่แกฉันเป็นคนที่ไม่กล้าร้องเพลงต่อให้คนอื่นดูเยอะๆมาก่ะแล้ววันนี้ฉันต้องทำแล้วฉันต้องทำแล้วแล้วฉันตื่นเต้นร้องไปแล้วพัตเต้นยไปไหนบ้างคะพัตเต้นเหรอคะอุ้ยพัตเต้นอมพรเอ็นซี่บุบบูดขาหลังตอกเลยว่าเมื่อวานแตแค่ซอมก็หอบแบบโทษทำไมทำไมเพื่อนไม่พี่เขาแบบเอ็นดูเธออ่ะฉันเห็นหน้าพี่เขาแบบเอ็นดูก็ เมือนะม่อ,อาวานยังไงนะเมื่อคืนยังไงเมื่อวานนี่วิ่หลิงหลิงเต้นแรงสุดในชีวิตบอกเลย <c oughs> ต้องคอยดูวันนี้เราจะเจมี่ผู้หลิงหลิงเป็นแบบเมนแดนกันบนสเตจเลยใช่คนฝึกคือออมกอนนพัส <นะ S 1> ครูอของเราเองค่ะออมก็เลยจะเต้นน้ำก่อนตอนนี้ไม่เ <c oughs> <c oughs> อาตอนเอาตอนนี้เ <c oughs> ออตนน้นไม่ได้เราเก <c oughs> ็บแรงไว้เ <c oughs> ต้นบนเวทีใช่ไหมพี่ผิดใช่ใช่ใช่ แล้วพ yeah, ี่หลิงเขาแบบร้องเพลงก็ดีขึ้นชัดขนาดนี้แล้วอ่ะมีตัวไว้ที่เขาได้ยินบ้างไหมเอ่ยนี่สิเราเจอกันตลอดอยู่แล้วเราก็แบบอุ้ยคันเกิเลชั่นนะคะหลิงหลิงพงถึงมีหัวใจแร็คแพทกับเปนอย่างเงี้ยเราก็ลองท่อนเนี้ยไปทั้งวันให้มันติดหูทุกคนรอบตัวเราในพาร์ทออมจะมีเพลงมั้ยนี่มีเพลงนเพลงของพี่หลิงเปิดแล้วเพลงของออมมา ก็วันนี้แหละที่จะได้รู้วันนี้แหละใครที่ใครที่ดูใครที่เข้าไปดูแล้วก็ดูออนไลน์สตรีมมิ่งของหลิงเฟิร์สมิทก็จะได้เห็นเพลงแรกของน้องออมค่ะแต่สิ่งที่แฟนตอนนี้ถ้าเกิดว่าแฟนดูอาจจะไม่เห็นว่าคือตอนนี้พี่กับลังอะรกันด้วยกันแบบจับมือกันตลอดเลยโอ๊ยเปล่า นี่มีคนบอกว่าแบบทําไมเราต้องจับมือพี่หลิงตลอดอะมีคนเคยเขียนไว้ว่าแบบเออเหมือนอองเคยคืนดีอองก็เคยพูดไว้แหละว่าแบบเหมือนจะชอบประมาข้ออะไรนะประมาประมาหรอประมาเหมือนแบบกลัวหรอกลัวเออไม่มั่นใจไม่มั่นใจแล้วแบบสมมุติเวลาออกงานนะเธอก็จะเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่ข้างๆเราไงนึกออกไหมเพราะแบบแม่เราก็ไม่ได้เข้าเตมมากับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยจับมือพี่หลิงแทนแม่ ใช่ทำทุกอย่างก็คือจริงๆก็คือขวั่มหมี่แล้วก็ก็คือคนนี้เลยใช่ลิงลิงควงเจ้าตัวรู้ตัวหรือยังก่อนมีลูกอ่ะนะฮะอะไรนะมีลูกเหมือนหรอกลูกฮะีอะไร่มีอะไรเล่นนิงมากเลยงงเอะไรนะก็เขาให้เขาให้หนูเป็นบ้องหมี่ใหญ่เพิ่มไปมามีเรา จะได้ไหมเราก็ยังจะรู้แค่นั้นใครเป็นบารมีใครเขาเป็นบารมีามีเ่เธอเหรอไม่ใช่เราบอกว่าเราจับมือเธอแทนแม่แล้วพี่นักข่าวกันตอนนี้เธอกลายเป็นบารมีเราได้ได้ครับลูกโคใหม่โคใหม่โคใหม่ครับไหลายๆคนบอกว่าตอนนี้ทั้งคู่คือฮอตมากอย่างพี่ลิงนะคะในละครมาหลายเรื่องแล้ว เห็นเลยในทุกที่ท่างไทยเงี้ยเจอแบบ่โอโซนพ่ออะไรเงี้ยผมชอบอะไรเงี้ยเราเราเป็นงบ้างคะเ่นหรือว่าเพลงอะไรคะก็โอ้ยไม่กล้าบอกว่าตัวเองขอละแต่ก็ขอบคุณขอบคุไว้ก่อนค่ะก็จะมีในวันที่ฝนพังทลายที่ออนแอร์ก่อนไรซอนไยอะไรเงยะก็หวังว่าแฟนๆจะไม่เบื่อกันหลังจากที่สองทุ่มครึ่งเจอในวันที่ฝนพังทายนิชานะคะแล้วพอละครจบ สี่ทุ่มก็เจอใจซ่อนรักพลรดาต่อค่ะหน้าเดิมแต่ไม่ใช่คนเดียวกันนะใจพิสูจน์ปะอ๋อใจพิสูจน์จบไปแล้วเป็นแอนนี่เจอพี่หลิงเจ็ดวันไปเลยแล้วระดับได้ช่วยคมาจากพี่โอกับพี่เต้ยบ้าไหมคะการแสดงโอ้พี่โอ้พี่เต้ยกว่าแบบสองคนนั้นเป็นเทพการแสดง เขาเก่งมากอ่ะแล้วเขาก็คอยให้คำแนะนำหนิงใช่ค่ะเรื่องการแสดงพัฒนาตัวเองอยู่ใช่ค่ะในในเรื่องของการแสดงเพราะว่าหนิงก็ยังใหม่อยู่เวลามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามพี่เต้ยกับพี่โอค่ะแล้วก็พี่ชูด้วยค่ะแล้วพอแบบเล่นอะไรหลายร้บที่มันมีบทไหนที่เราบอกว่าเฮ้ยเราอยากลองทำเลยอยากแสดงอยากลองท้าทายบ้างเลย หมายถึงอนาคตแล้วค่ะใช่หมอก็ทำมาแล้วจะพูจะตอบแค่อะไรเนี้ยทนายจะวาีใยหนูหนูอยากเล่นคอมเมดี้หนูว่าหนูมี potential เอออยากลองเล่นอยากลองเล่นเล่นคู้เลยมั้ยเนี่ยอีฝั่งเป็นคนต่อคนอย่างเนี้ยเฮ้ยแต่ว่าคอมเมดี้ต้องใช้พลังเยอะเนาะเออก็คือว่าเป็นความท้าทายคอมเมดี้เหรอเธอเธอเล่นเป็นอินโทเวนได้ไหมง่ายสิเราเล่นเป็นอินโทเวนจริงๆเราเป็นคนอินโทเวนค่ะไม่อินโทเวนเท่าไหร่หลิงเคยพูดว่า อินท um. ูว ah ์กี่โมงอินทูวกี่โมงกี่โมงอ้อมบอกคนในกองบอกว่าอ๋อไม่อินทูว์นะคะไม่สุดมีเสียงตะโกนไม่เคยมีปากมีเสียงเลยคนนี้อยู่ดีๆพูดขึ้นมาอินทูว์กี่โมงคขังสุดถ้าจะให้แบบว่าสำหรับแฟนคลัวันนี้ค่ะขอสามคำสำหรับทั้งสองคนนะคะสามคำนั้นคืออะไรนน่าจดจำ จะถ่านไว้สูงด้วยน่าจดจำอ่ะจบแล้วเหมือนกันเจออะไรนะได้สิประทับใจค่ะเค็นไหมคะนั่นไอ้เจ้าคู่ขอบคุณแฟนคลับที่คอยสปอร์ตแล้วก็ให้กำลังใจก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่คอยสปอร์ตถ้าไม่มีพวกคุณ ก็จะไม่ม và ีวันนี้ที่มีแฟนมีครั้งแรกตั้งแต่ละครยังไม่อ่อนแล้วขอบคุณที่ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขสําหรับหนิงและออมแล้วก็ขอให้แฟนๆซัพพอร์ตหนิงและออมตลอดไปตลอดไปนะคะไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตามขอให้หลักเราเพราะเราเป็นตัวของตัวเราค่ะก็ขอบคุณแฟนคลับค่ะที่เราถึง ทีมงานผู้ใหญ่ทุกคนแล้วก็ทุกคนที่คอยซัพพอร์ตพวกเราคือรู้สึกว่าพวกคุณแบบว่าซัพพอร์ตเราไม่ว่าเราจะทาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าจะอยู่กันไปแบบนี้นานๆไม่ว่าเราจะทาอะไรก็อยู่ซัพพอร์ตเราแบบนี้เสมอค่ะขอบคุณมากๆนะคะฝาใ<ช>ะกใจซ่องรักด้วยเลยค่ะวันจันทร์แล้วตอนแรกคะ,คะเลคะฝากซีร<อ>ีส์ของพวกเราด้วยนะคะใจซ่อนรักค่ะออนแอร์วันแรกนะคะวันจันทร์ที่20 See, <c oughs> สน okay. uh ่เวลาสี bye, bye ่ทุ่มสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะทาง Netflix ค่ะแล้วก็แอปช่องสามค่ะโอเคค่ะบาทีเลยพี่ใถ่ายรูปได้ค่ะบายบายหลายเราเราะดบนกเราเก็บที่มาจะได้ถ่ายรูปด้วย พี่แหม่มครับฝากพี่แหม่มน้องแอบมุมไว้ก่อนเดี๋ยวให้ถ่ายให้เก็บเก็บนี้ก่อนข้างหลังก็ได้ข้างหลังได้ครับ